เอกสารของพ่อคุณ มันปนอยู่กับเอกสารในห้องใต้ดิน ตอนแรกอะ ฉันคิดว่าคุณกับฉัตรเจอกันได้เพราะว่าพ่อแม่เราเล่นชู้กัน ความจริงแล้วไม่ใช่ คุณดูหน้าสุดท้ายนี่ดิ คุณโกหกฉัน ความจริงคุณไม่ใช่คนรักของฉัตร แต่คุณเป็นพี่ชายต่างแม่ของฉัตรต่างหาก แล้วฉัตรฟ้า ก็ไม่ได้เป็นลูกของอโศกบุพจินดา แต่เป็นลูกของแชท พ่อของคุณ
เธอคนเดิมอีกแล้ว